สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบป๊ายันแม็คโคด่วนครับ วันนี้เรามาขุดหลุมฟุตติ้งครับ รู้สึกว่าดินนี่จะแข็ง เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะถมไว้นานแล้วล่ะ โอ้ ดินแข็ง ครึ่งวันนี่จะเสร็จไหมนี่ จะให้จานวาล์วมาก็น่าจะไม่เข้าอ่ะ เพราะว่าฟันจานวาล์วนี่ก็เกือบหมดแล้ว แข็งช่วงบนประมาณ 50 เซน โอ้ แข็ง นึกว่าดินแข็งประมาณ 50 เซน ที่ไหนได้ แม่งแข็งตลอดเลย มันมีถมหลายชั้นครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านละเอาะ ตำบลเฉนียง หรือภาษาเรียกชาวบ้านเราก็คือว่าบ้านน้ำขุ่น บ้านน้ำขุ่น <laughs> แดดมันจะส่องตาเสี่ยบอมด้วยนี่ ขุดมองไม่ค่อยเห็น แดดจะแยงตาหน่อย เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรร โอ้ แข็งพอสมควรเลย แข็งยับเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 หลุมนี่ครึ่งวันจะเสร็จไหมนี่ นะ รถไม่ค่อยเหยียบนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ